ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เล่ม12 ตอนที่ 358 การแลกเปลี่ยนครั้งสุดท้าย พวกเธอคงจะเป็นทีม5คนสินะ เบนหัวหน้าทัพใหญ่มองมายังพวกหลัวเฟิงทั้งสี่ ในฐานะหนึ่งในสองนักรบระดับจักรวาลแห่งคีรีตีขวาน ภายในภพซ้อนภพนั้น เบนย่อมได้รับข้อมูลรายละเอียดมาไม่น้อย ก่อนนี้มีอยู่5คน แต่ว่ามีคนตายไปแล้ว หลัวเฟิงตอบเสียงเบา ถูกใครฆ่าหรือ เบนขมวดคิ้วถาม คนขององค์ชายเก้า หลัวเฟิงอึดอัดใจนัก แม้ว่าเสียหนานเหอจะเป็นทาส แต่เดิมทีบนโลกก็ไม่มีระบบทาสอยู่ก่อน ดังนั้นความรู้สึกที่หลัวเฟิงมีต่อกองกำลังข้าทาสนั้น หาได้มองพวกเขาเป็นสินค้าไม่ แต่ถือพวกเขาเป็นเหมือนบริการมากกว่า ดังนั้นจากการตายของเถียหนานเหอ หลัวเฟิงรู้สึกสะเทือนใจต่อความซื่อสัตย์ของเขา และรู้สึกโกรธแค้นองค์ชายเก้า องค์ชายเก้า เบนส่ายหน้า มันคงช่วยไม่ได้ ผู้คนที่ตายด้วยคนใต้สังกัดของเขามีมากมายเหลือเกิน พวกเราเข้าใจ หลัวเฟิงพยักหน้า พวกเรารอดออกไปได้ ใต้เท้าหมิงอยู่จะต้องดีใจอย่างมาก เบนยิ้ม แจ้งไว้ให้ทราบ ฉันเองก็อยู่ใต้สังกัดใต้เท้าหมิงอยู่เหมือนกัน อ๋อ หลัวเฟิง หง และเทพอัศนีต่างก็ตกใจ คีรีตีขวานเป็นผู้นำแห่งสี่ขบวนการ มีเจ้าเขตและเจ้าแคว้นค่อนข้างมาก หมิงอยู่นั้นไม่นับว่าอยู่ในระดับสุดยอดในคีรีตีขวาน แต่ในขบวนการคีรีตีขวานที่เกิดระดับจักรวาลสองคนนั้น กลับมีหนึ่งคนที่อยู่ใต้สังกัดของหมิงอยู่ ที่แท้หัวหน้าเบนก็สังกัดใต้เท้าหมิงอยู่เหมือนกัน หลัวเฟิงแววดีใจ ฮ่าฮ่าฮ่า ถึงตอนไปจากภพซ้อนภพกลับไปที่ดาวคลื่นคาม พวกเธอก็ติดตามฉันแล้วไปพบใต้เท้าหมิงอยู่ด้วยกัน เบนยิ้มบอก นี่ถ้าไม่ใช่เพราะต่างก็เกี่ยวพันกับใต้เท้าหมิงอยู่ด้วยกันแล้ว เบนก็คงไม่มาหาพวกหลัวเฟิงทั้งสี่ด้วยตัวเอง แน่นอน หลัวเฟิงตอบรับรอยยิ้ม เบนขอตัวกลับไป ในฐานผู้บริหารระดับสูงในค่ายคีรีตีขวาน ย่อมมีภารกิจต้องจัดการมากมาย ถึงแม้จะดึกสงัด แต่ก็ยังเห็นผู้คนที่สวมหมวกเกราะชุดออกศึกจำนวนมากเดินเข้าออกไปยังป้อมปราการอัสนีบริเวณกึ่งกลางอยู่ตลอดเวลา หลัวเฟิง หง และเทพอัสนี ทั้งสามปะปนอยู่ในฝูงชน เหลียวไปมองป้อมปราการอัสนีนี้ที่อยู่ไกลออกไป พี่ใหญ่ พี่รอง พวกคุณเตรียมจะแลกอะไรดี หลัวเฟิงถ่ายทอดเสียงด้วยพลังจิตตานุภาพ ปืนใหญ่นำวิถีระดับ D6 และเคล็ดวิชาสายฟ้าอัสนี เทพอัสนีบอก ได้ หลัวเฟิงยิ้ม คนรวยทำอะไรก็ดีไปหมด อยากได้อะไรก็ซื้ออันนั้น พี่ใหญ่แล้วพี่ล่ะ หลัวเฟิงมองหน้าหง สิ่งที่มีประโยชน์กับฉันนั้นดูเหมือนว่าจะไม่มี แต่ถ้ายังมีผลชีวินเหลือก็ช่วยแลกให้สักลูก กับดวงใจแห่งดาราจักรด้วย ช่วยแลกให้อีกดวง นอกนั้นยังไม่ต้องการอะไร หงบอก รับทราบ หลัวเฟิงพยักหน้า พี่ใหญ่ พี่รอง อย่างนั้นหินอัสนีส่วนที่เหลือ ฉันขอไปแลกของวิเศษอื่นๆล่ะ ของวิเศษพวกนั้นหมายถึงทรัพย์สินมหาศาล ออกไปได้เมื่อไหร่ เราค่อยใช้สินทรัพย์เหล่านี้ไปซื้อหาสิ่งที่พวกเราจำเป็นต้องใช้จริงๆ ได้ หงยิ้ม น้องสาม เธอจัดการเลย ถึงยังไงโดยหลักๆ เธอก็เป็นคนหามาอยู่แล้ว เทพอัสนีหัวเราะเฮ่อๆ ฉันกับพี่ใหญ่คอยอาศัยเกาะเธอกินต่างหาก หลัวเฟิงไม่ได้รีบร้อนต้องเข้าไปแลกของทันที แต่คอยสังเกตการณ์ก่อน คนที่เข้าไปในป้อมปราการอัสนีมีไม่น้อย แต่เกินกว่า 99% เป็นประเภทคอยเบี่ยงเบนอำพรางข้อเท็จจริง ห้วงราตรีค่อยๆผ่านไป เริ่มมีแสงเลือนลางขึ้นในภพซ้อนภพ ลมหนาวพัดไปทั่วทุ่งราบ หลัวเฟิงในชุดผจญภัยมาตรฐานสวมหมวกเกราะปิดบังใบหน้า สวมชุดออกศึกโลหะผสานดาบศึกโลหะผสม เดินมุ่งหน้าไปหาป้อมปราการอัสนี มีคนเข้าไปในป้อมปราการ แค่เบี่ยงเบนหรือไปแลกของจริง ไม่ต้องสนใจว่าแลกของจริงหรือเปล่า รีบไปรายงานใต้เท้าว่าหัวหน้าทีมสี่คนนั้นได้เข้าไปในป้อมปราการแล้ว ครับ สายตาขององค์ชายเก้ารีบแจ้งข่าวต่อหน่วยเหนือ เรื่องนี้หลัวเฟิงไม่รู้ระแคะระคายแม้แต่น้อย แต่ว่าต่อให้เขารู้ เกรงว่าหลัวเฟิงก็คงแค่ยิ้มเยาะ ภายในเขตที่มั่นทัพพันธมิตร ในค่ายใหญ่ของคีรีตีขวานนั้น หลัวเฟิงไม่มีอะไรต้องเกรงกลัวจริงๆ ภายใต้การจับตามองของทัพพันธมิตรจำนวนมาก หลัวเฟิงเดินผ่านประตูใหญ่เข้าไปในป้อมปราการอัศนี ป้อมปราการอัศนี ภายในบ้านโบราณอันเย็นสงัด หลัวเฟิงยืนอยู่เงียบๆ ผมจะขอแลกของวิเศษ หลัวเฟิงร้องบอก เจ้าหนูน้อย รอสักครู่ เสียงเข้มแผ่วต่ำสะท้อนภายในบ้าน วันที่สองที่มีคนมาแลกของวิเศษเยอะมาก งานค่อนข้างยุ่ง ให้ฉันเสร็จธุระรายนี้ก่อน หลัวเฟิงได้ยินเขาต้องแอบตกใจ ชีวิต AI นั้นกำลังรับรองอีกคนหนึ่ง เจ้าเล่ห์ เจ้าเล่ห์นัก ปปถาร้องบอก มีอะไรหรือ หลัวเฟิงถาม AI มีชีวิตตัวนี้มันโรคจิตจริงๆ เป็นคนร้อยเล่ห์นัก ปปถาพูดด้วยความโกรธ แม้ว่าทัพพันธมิตรมีคนเข้ามาในป้อมปราการบ่อยๆ แต่ก็ห่างกันคนละหลายนาที นั่นถือว่าเยอะแล้ว นี่ไม่เท่ากับ AI มีชีวิตตัวนี้กำลังบอกใบ้เธอว่า คนก่อนเธอที่เข้ามาในนี้ได้แลกของวิเศษไปหรือ หลัวเฟิงตกใจอย่างมาก ตัวเธอเองไม่มีอำนาจอิทธิพลใดๆ แต่ถ้าเธอเป็นคนที่มีอำนาจใหญ่หลวง เป็นคนบัญชาการหน่วยทัพ เธอจะทำยังไง ปปถาถาม ฉันก็จะส่งคนเฝ้าจับตาดู เมื่อไหร่ที่เขาไปพ้นจากค่ายทัพพันธมิตร ลอบลงมือ ดวงตาของหลัวเฟิงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แล้วเข้าใจแล้ว แบบนี้นี่เอง AI มีชีวิตตัวนี้เจ้าเล่ห์จริงๆ แต่ละประโยคที่มันพูดออกมาล้วนผ่านการคาดการณ์ผลทั้งสิ้น การคำนวณของมันร้ายกาจมาก คำพูดไม่ได้เกิดจากความพลั้งเผลอแน่ๆ ยืนยันได้อย่างหนึ่ง มันทำอย่างมีเป้าหมาย ที่มันทำแบบนี้มีจุดประสงค์เดียวคือทำให้พวกเธอเข่นฆ่ากันเอง สิ่งมีชีวิต AI ตัวนี้โหดเหี้ยมจริงๆ ปปถายังโกรธไม่หาย พวกหลัวเฟิงเองก็ชักรู้สึกไม่พอใจ หากเดาไม่ผิด ก่อนหน้านี้ที่พวกเราถูกคนขององค์ชายเก้าล่าสังหาร เป็นไปได้ว่าเกี่ยวพันกับสิ่งมีชีวิต AI ในป้อมปราการนี้ ไม่อย่างนั้นคงหาคำอธิบายไม่ได้ ว่าทำไมองค์ชายเก้าผู้สูงส่งถึงไม่ไปยุ่มย่ามกับคนอื่นๆ ที่เข้าไปในป้อมปราการ แต่เจาะจงมาหาเรื่องพวกเขาไม่กี่คน เสียงฝีเท้าดังมาจากทางเดิน ผู้เฒ่าเคราขาวอ้วนฉุยเดินมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม รอบตัวเขามีแสงออร่าอยู่ชั้นหนึ่ง ถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่า ตัวของผู้เฒ่าคนนี้ไม่ใช่ร่างจริงๆ แต่เป็นร่างพลังงานที่รวมตัวกันขึ้น ใต้เท้าหมอก แม้หลัวเฟิงจะรู้สึกโกรธ แต่ใบหน้ายังเปี่ยมด้วยมารยาท การไปตอแยกับสิ่งมีชีวิต AI ที่เพี้ยน เพราะอยู่อย่างเงียบเหงามาเป็นพันเป็นหมื่นปี เป็นเรื่องที่โง่มาก เจ้าหนูน้อย นี่เราเจอกันเป็นครั้งที่สองสินะ ผู้เฒ่าเคราขาวแยบยิ้ม ดูเหมือนว่าเธอจะเก็บเกี่ยวมาไม่น้อย ว่ามาเลย อยากจะแลกอะไรบ้าง ผลชีวินหนึ่งลูก หลัวเฟิงว่า คราวก่อนเธอก็แลกไปลูกหนึ่งแล้ว นี่ยังจะแลกอีกหรือ ผู้เฒ่าเคราขาวมองหลัวเฟิงด้วยสีหน้าแปลกใจ ใช่ หลัวเฟิงพยักหน้า หมดแล้วหมดแล้ว ผู้เฒ่าเคราขาวส่ายหน้า ผลชีวินของฉันถูกแลกไปหมดแล้ว ไม่เหลือแม้แต่ลูกเดียว ไม่เหลือแม้แต่ลูกเดียว หลัวเฟิงอึ้ง ก็จริงนะ หินไฟอัศนีหมายถึงของวิเศษ แต่ไม่ได้แปลว่ามีหินไฟอัศนีแล้ว จะต้องแลกของวิเศษที่ต้องการได้แน่นอน เพราะของวิเศษที่นี่มีจำกัด เหมือนอย่างปูโรลิน ที่ได้หินไฟอัศนีมามากมาย ก็ไม่สามารถแลกรหัสลับ ที่สามของผลึกแก้วถ่ายทอดได้ อย่างนั้นผมขอแลกดวงใจแห่งดาราจักร หลัวเฟิงบอก หมดเหมือนกัน ผู้เฒ่าเคราขาวส่ายหน้า ว่าไงนะ หมดเหมือนกัน งั้นปืนใหญ่นำวิถีระดับ D6 น่าจะมีนะ หลัวเฟิงมองหน้าผู้เฒ่าเคราขาว ปืนใหญ่นำวิถีระดับ D6 อาจจะไม่ค่อยมีคุณค่าสำหรับเจ้าเขตหรือเจ้าแคว้น โอกาสถูกแลกไปน่าจะน้อย แถมที่นี่ยังมีถึง3กระบอก นั่นก็หมดเหมือนกัน ผู้เฒ่าเคราขาวเอาแต่ส่ายหน้า ปืนใหญ่นำวิถี D6 นี้ ถูกใครบางคนแลกไปทีเดียว3กระบอก ตั้งแต่วันแรกแล้ว เอ๊ะ หลัวเฟิงสูดลมหายใจลึก นั่นก็ไม่มี นี่ก็ไม่มี ตกลงยังมีอะไรเหลือไหมเนี่ย ใต้เท้าหมอก ท่านยังมีของวิเศษอะไรเหลือบ้าง หลัวเฟิงมองหน้าผู้เฒ่าเคราขาว ถูกแลกจนถึงตอนนี้ยังเหลืออยู่63ชิ้น ผู้เฒ่าเคราขาวส่งยิ้มให้หลัวเฟิง เพราะถูกชะตากับเธอ ไม่อยากให้เธอเสียเวลาแล้ว ว่าแล้วก็โบกมือขึ้นข้างหนึ่ง พลังงานเกิดการรวมตัวขึ้นรอบๆตัวจนกลายเป็นม่านหมอก บนฉากแสดงรายการของวิเศษ โดยมีการระบุตัวเลขที่เหลืออยู่อย่างชัดเจน ลำดับที่ 1 บัญชีธนาคารผลึกแก้วถ่ายทอดเคล็ดวิชาลับมิติครบชุด รหัสบัญชี3ชั้นปริมาณ 0 ลำดับที่ 2 บัญชีธนาคารของท่าน ปริมาณ 0 ลำดับที่ 3 สารวิวัฒน์ระดับเจ้าเขต 1 โดส ปริมาณ 0 ลำดับที่ 18 เคล็ดวิชาสายฟ้าอัศนี 6 ชุด ปริมาณ 5 ชุด ลำดับที่ 68 กงล้อเพลิงสวรรค์ อาวุธพลังงานดั้งเดิม 1 ชิ้น ปริมาณ 0 หลัวเฟิงอ่านอ่านไป ต้องสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บ คุณพระช่วย 0000 มีแต่เลขศูนย์เต็มไปหมด เห็นแล้วรู้สึกหนาว เจ้าหนูน้อยจะแลกอะไร เลือกเอาเลย ผู้เฒ่าขาวขาวยิ้มให้หลัวเฟิง หลัวเฟิงชักรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาบ้างแล้ว จะแลกอะไรดีหนอ หลัวเฟิง บื้ออยู่ได้ โง่จริง เสียงปปถาดังขึ้น เธออยากได้ดวงใจแห่งดาราจักร ที่นี่ไม่มี แต่จักรวาลข้างนอกมันมี เธออยากได้ผลชีวิน ที่นี่หมด แต่ในจักรวาลก็ยังมี ขอแค่เธอมีทรัพย์สินเพียงพอ อาศัยช่องทางพิเศษ เธอก็จะหาซื้อได้ ดังนั้น เธอไม่จำเป็นต้องเบิกตามองให้มากนัก สิ่งที่เธอต้องทำก็แค่แลกของวิเศษที่มีมูลค่าสูงเอาไว้ ของวิเศษพวกนี้หมายถึงสินทรัพย์มหาศาล จากนั้นแค่เอาไปขายในจักรวาลก็พอแล้ว ปปถาบอก หลัวเฟิงหัวเราะเฮ่อๆ เหตุผลที่ง่ายๆแค่นี้ ตัวเขาเองกลับสับสนเพราะคิดมากเกินไป นี่คืออันที่มีมูลค่าค่อนข้างสูง ฉันแนะนำให้เธอซื้อของพวกนี้ ปปถาสื่อสารกับหลัวเฟิงทางจิต อันนี้ อันนั้น กับอันนี้ด้วย เอาทั้งหมด เคล็ดวิชาสายฟ้าอัศนียังเหลืออีก5ชุด ฉันเอาหมด หลัวเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงคนมือเติบ ผู้เฒ่าขาวขาวทำตาโต เพราะคนที่มีหินไฟอัศนีมาก ต่างก็รีบมาแลกของแต่แรก ยิ่งมาถึงท้ายๆ หินไฟอัศนีที่ครอบครองก็ยิ่งมีน้อย แต่หลัวเฟิงขอแลกทีเดียวมากมายขนาดนี้ แปลว่าต้องมีปริมาณหินไฟอัศนีมากจนน่าตกใจทีเดียว ทั้งหมดต้องใช้หินไฟอัศนี 9,020,000 หน่วย ผู้เฒ่าขาวขาวจ้องตาหลัวเฟิงเขม็ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 358 ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ